เผยข้อมูล Xiaomi Mi 11T และ Redmi K40 Ultra เตรียมใช้จอ 120Hz ใช้ชิป MediaTek ตัวแรง และกล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนจากทาง Xiaomi ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้สำหรับ Mi 11T ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ ถูกเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi K40 Ultra เผยออกมาด้วยครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจากแหล่งข่าวรายหนึ่ง จาก Telegram ที่ได้เผยให้ทราบถึงข้อมูลของสมาร์ทโฟน codename Amber คือรุ่น Mi 11T และ Agate คือรุ่น Redmi K40 Ultra ครับ โดยทั้งสองรุ่นจะมีหน้าจอแสดงผลที่มีความลื่นไหลระดับ 120 Hz ที่ใช้ชิปเซ็ต MediaTek แต่ยังไม่ระบุชื่อรุ่นนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Dimensity 1200 ส่วนกล้องถ่ายภาพของทั้งสองรุ่น จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว แต่จะแตกต่างกันที่ความละเอียดของกล้องตัวหลัก โดยรุ่น Mi 11T จะมีกล้องตัวหลักความละเอียด64ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ OV6CB กล้อง Ultra Wide เซ็นเซอร์ IMX 355 และกล้อง telemacro 3 เท่า ส่วนรุ่น Redmi K40 Ultra จะมีกล้องตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Samsung HM2 ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเรื่องราคา และวันวางจำหน่ายของสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้เผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ